สี่ เช็คลิสต์ถ้าไม่อยากเป็นคนคิดลบ มาค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะมาเช็คลิสต์กันค่ะว่าเรานั้นเป็นคนคิดลบหรือเปล่าเพราะการคิดลบนั้นมันไม่ได้ทำให้เรานั้นมีความสุขนั่นเองนะคะอันแรกเลยนะเป็นในเรื่องของวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่ขี้กังวลหรือเปล่ากังวลไปก่อนเลยนะอะไรที่มันยังไม่เกิดขึ้นก็คิดไปแล้วคิดไอ้นั่นคิดไอ้นี่คิดแบบวกไปวนมากังวลสารพัดนะคะอันนู้นทำได้ทำอันนี้ทำไม่ได้จะทำยังไงนู่นนี่นั่น อย่าเป็นคนที่ขี้กังวลค่ะเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากังวลน่ะเรานะจะทำให้พลังงานของเราอ่ะดีๆอ่ะมันตกทุกคนนะคะยิ่งกังวลมากๆเนี่ยบางคนหลายๆคนนะคะบางกังวลมากมันไม่เคยเกิดความสุขกับใครเลยจริงๆนะเพราะความขี้กังวลของเรานั่นแหละนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้จงตัดเรื่องของความขี้กังวลออกไปนะอย่าไปกังวลในสิ่งที่มันยังมาไม่ถึงขอให้ทับนะอะไรก็แล้วแต่ที่มันเพิ่งเกิดขึ้นหรือปัญหาอะไรก็ตามที่มันเพิ่งเกิดขึ้นกับเราและก็เป็นปัญหาที่เรานั้นสามารถแก้ได้อย่าไปกังวลอะไรที่มันยังมาไม่ถึงนั่นเองนะคะ นั่นคือข้อแรกส่วนข้อที่สองเป็นในเรื่องของวันนี้นะคะหลายคนนะคะเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าที่เห็นแต่ปัญหาปัญหาเต็มไปหมดเลยนะอันนั้นก็ปัญหาอันนี้ก็ปัญหาคือเก็บมาสะสมนะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเป็นคนที่เห็นแก่ปัญหาเห็นแต่ปัญหาเนี่ยไม่เคยเห็นอะไรที่มันเป็นไปได้เลยในชีวิตนะครูอยากจะบอกว่ามันเป็นความคิดของเราที่ทำให้เรานั้นเป็นคนที่เห็นแต่ปัญหายิ่งคิดยิ่งเจอครูบอกเลยเพราะฉะนั้นวันนี้นะจงคิดว่าทุกอย่างบนโลกใบนี้ โดยเฉพาะชีวิตเราอะทุกอย่างมันเป็นไปได้เพราะอะไรหลายคนนะคิดนะมีแต่ปัญหาฉันทำไม่ได้หรอกแต่จริงๆคุณยังไม่ได้ลงมือทำเลยด้วยซ้ำถูกต้องไหมคะเพราะครูก็เคยเป็นคนนั้นมาก่อนไม่ลงมือทำนะก็บอกตัวเองว่าทำไม่ได้แล้วเห็นปัญหาเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นแต่ปัญหาเราจะดึงดูดแต่ปัญหาเข้ามาในชีวิตจะทำให้เรานั้นไม่มีความสุขนั่นเองดังนั้นนะเรากลายเป็นคนคิดลบจะเจอแต่พลังงานลบๆตลอดนะจงนะคะบอกเลยว่าจงเลิกที่จะนะเห็นแต่ปัญหาแต่ให้มอง บนโลกใบนี้ มันมีทุกอย่างที่เป็นไปได้ถ้าคนอื่นทำได้เราก็ทำได้ค่ะและนะคะข้อต่อไปก็คือ วันนี้หลายๆคนนะคะอาจจะมองว่าเฮ้ยนะหลายคนเสพอะไรคะเสพนะเสพอะไรเสพสื่อนะพูดง่ายๆว่าชอบรับเรื่องราวลบๆเข้ามาในชีวิตโดยที่บางครั้งเรารู้ตัวและไม่รู้ตัวอย่าลืมนะคะวันนี้เลือกจงเลือกเสพค่ะโดยเฉพาะข่าวนะข่าวลบๆต่างๆเนี่ยแน่นอนล่ะเมื่อไรก็ตามที่เราเสพเยอะๆชีวิตของเราอ่ะมันก็จะเป็นไปตามนั้นเลยทุกคนค่ะเพราะว่าเราฟังทุกวันนะฟังทุกวัน แล้วจะซึมซาบซึมซับมาอย่างนั้นตลอดเวลา เพราะฉะนั้นจะทำให้อะไรก็ตามที่เราอะไปแบบรับนะเรื่องราวลบๆเข้ามา ก็กลายเป็นว่าชีวิตของเราอะมันก็จะเจอแต่คนลบๆนั่นแหละ จะแบบคิดอะไรก็คิดแต่เรื่องราวลบๆนั่นแหละ เห็นไหมคะ นี่คือเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะฉะนั้นจงเลือกรับนะเสพสื่อ คือเสพแต่สิ่งดีๆ อะไรที่เป็นประโยชน์นะให้เลือกเสพ แล้วชีวิตของเรานั้นมันจะดีขึ้นและมีความสุขนั่นเอง และข้อสุดท้ายเป็นในเรื่องของเขาเรียกว่าชอบตัดสินวันนี้นะ อย่าไปตัดสินคนอื่นว่าเฮ้ยทำไมทำไม่ได้ ทำไมเธอเป็นอย่างนั้น ทำไมเธอเป็นอย่างนี้ เธอไม่เก่งนู่นนี่นั่น การตัดสินคนอื่นอย่าลืมนะคะ มันเป็นเรื่องราวที่ ทุกคนนะคะบนโลกใบนี้ไม่มีใครนะคะพูดง่ายความสามารถของทุกคนก็ไม่เท่ากัน ทุกอย่างนะคะอย่ามาเปรียบเทียบพูดง่ายอย่าไปเปรียบเทียบนะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบคนอื่นหรือเอาคนอื่นแบบว่าจะต้องทำได้ให้แบบตามใจเราแบบนี้นะคะอย่าไปตัดสินคนอื่นค่ะทุกคนเพราะทุกคนนั้นมีดีในคนละแบบมีดีในคนละด้านเราก็เป็นในแบบของเราเป็นในเวอร์ชั่นของเราเพราะฉะนั้นเห็นไหมคะ เช็คลิสต์เลยค่ะเช็คด่วนค่ะทุกคนค่ะนี่ สี่ข้อนี้นะเมื่อไรก็ตามที่เรารู้แล้วนะคะเรานะจงค่อยๆปรับเปลี่ยนนะคะและเมื่อไรก็ตามที่เราเริ่มคิดดีคิดบวกได้นั่นแหละจะทำให้ชีวิตของเราได้ดีขึ้นและมีความสุขค่ะครูฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครูอัย CEO Happy Life ค่ะ